ครับทักทายสบายดีเด้อครับเพื่อนๆทุก user สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่าน สวัสดีสบายดีเด้อครับ เป็นอย่างอยู่เนาะครับ แวะ ก็มาทักทายกันเด้อครับ งานทำการอยู่บ่ครับ สวัสดีครับสบายดีครับ สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ กาแฟเช้าๆครับ คนซอดอกสายสวยแล้วพี่น้อง ทักทายสบายดีกันครับ ดื่มกาแฟครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับสวัสดี สวัสดีทุกคนครับ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณมากๆที่แวะเข้ามา ทักทายให้กำลังใจกันครับ เราจะเกี่ยวก้อยกันไปครับ จุดหมายเป้าหมายอันเดียวกันนะครับ ขอบคุณครับที่แวะ เข้ามาครับขอบคุณครับแวะเข้ามาให้กำลังใจทักทายกันครับเพื่อนๆสวัสดีครับเพื่อนๆทุก user ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากครับผม ขอบคุณที่ไม่ลืมกันครับเพื่อนกันครับ เราจะเดินไปด้วยกันเด้อครับ เดี๋ยวก่อนกันไปเฮ้า ถึงสู่จุดมุ่งหมาย จุดเป้าหมายอันเดียวกันอยู่แล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวก้อยกันไว้นะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีเข้ามาทักทายพี่น้อง สบายดีครับ สวัสดีครับสบายดีครับคุณสมพรครับสวัสดีครับคุณสมพร คุณหน่อยคุณนาลีสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณเพียงครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาทักทายนะครับพี่น้อง ขอบคุณครับ สบายดีสุขสุขคนเนาะครับเนาะ ครับ ต่างคนต่างมีหน้าที่ครับ ทำงานกันไปทักทายกันไปครับมีเวลาว่างก็แวะดูครับ แวะเข้ามาทักทายกันครับ ครับสบายดีเนาะครับเนาะครับสวัสดีเด้อครับเพื่อนๆทุก user ครับคิดฮอดคิดถึงครับ ครับเลยมารายงานตัวครับ กับเพื่อนๆทุก user นะครับคิดถึงทุกคนนะครับ ขอให้ทำงานไปอย่างมีความสุขครับพักผ่อน อย่างมีความสุขพี่น้อง เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ เดินทางไปสู่เป้าหมายเดียวกันครับเราเกี่ยวก้อยกันไป ให้ บรรลุเป้าหมายทุกคนทุกท่านนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ขอบคุณครับ แวะเข้ามากดไลค์กดแชร์คุณวิไลครับคุณวิไลสวัสดีครับสวัสดีครับ ทักทายสบายดีกันครับ ครับผมครับ วิไลนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับครับครับ ก่อนเที่ยงนะครับแล้วก็ แวะเวียนมาทักทายสบายดีกับเพื่อนๆ ทุก user ครับขอบคุณหลายๆครับ ที่แวะเข้ามา กดไลค์กดใจกดแชร์ให้กันนะครับ ขอบคุณที่ไม่ลืมกันนะครับเพื่อน เพื่อนกันครับเพื่อนกันครับ รักกันไว้นะครับเกี่ยวก้อยกันไปนะครับ ถึงบรรลุเป้าหมายจุดหมายนะครับ ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีทุกคนนะครับทุกท่านนะครับเพื่อนๆขอบคุณที่ไม่ลืมนะครับที่ไม่ลืมกันครับ มารายงานตัวครับทักทายสบายดีกับเพื่อนๆทุก user นะครับ ครับวันนี้ ว่างจักหน่อยครับว่างจักหน่อย นะครับ ก็เลยมารายงานตัวกับเพื่อนๆทุกคนครับ ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณที่เข้ามาบ่ลืมกันครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กันครับและทักทายกัน ครับ เพื่อนฝูงกันนะครับรักกันไว้นะครับผม ครับขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณเพื่อนๆ ครับทุก user ครับ ขอบคุณมากครับ แวะเข้ามาให้กำลังใจกันครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณสังเวียนครับสวัสดีครับคุณสังเวียนครับสวัสดีครับ สบายดีครับ เกี่ยวก้อยกันไปครับรักกันไว้นะครับ จับมือกันไปครับ ให้บรรลุเป้าหมายให้สำเร็จให้ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ขอบคุณมากเลยที่ไม่ลืมกันนะครับ ก็มารายงานตัวกันพี่น้อง คิดฮอด เพื่อนๆทุกคนครับทุก user ครับคิดถึงครับ ถึงเข้ามารายงานตัวนะครับ หน้าหนาวเราจะเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ ครับกำลังสีหนาวกำลังสีเบิดหน้าฝนแล้วพี่น้องครับฝนหมดก็เป็นหน้าหนาวเนาะ ครับ ให้เรามัดระวังนะครับ เจ็บไข้ความเจ็บความไข้มันดี ให้ ระวังไว้ระวังนะครับ เดี๋ยวจะเป็นไม่สบายมันเป็นไข้ครับผม ดูแลตัวเองนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาทักทายแวะเวียนเข้ามานะครับ ทักทายเด้อครับพี่น้องป้องปายเพื่อนๆทุก user ครับ มารายงานตัว พี่กับน้องกับเพื่อนๆทุก user ขอบคุณมากครับ ที่แวะเวียนเข้ามา ก็จอก็ใจนะครับส่งกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันครับกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ ครับผม ครับ เราต้อง จับมือกันไปเกี่ยวก้อยกันไปนะครับ เพื่อจุดหมาย เป้าหมายเดียวกันนะครับขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้เด้อครับ คุณอุบลครับ อุบลหวานเจี๊ยบครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปทำงานก็ให้มีความสุขเด้อครับพักผ่อนให้มีความสุขนะครับ เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางพี่น้องเฮา นะครับ จับมือกันไปเฮาครับ ฮักกันไว้เด้อครับ เพื่อนๆทุกคนทุกท่านครับ มาเป็นกำลังใจกันครับ กดไลค์ให้กำลังใจกันเด้อครับ ครับทักทายกันเด้อครับพี่น้อง เพื่อนทุก user ครับ เข้ามาครับเข้ามาครับเข้ามาให้กำลังใจกันเด้อครับ เดี๋ยวขึ้นจะ แป๊บๆเด้อพี่น้อง โอ้คุณวิไลคุณวิไลใจแก้วครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ เข้าร่วมครับครับ ขอบคุณอุบลหวานเจี๊ยบครับขอบคุณครับ เดินทางไปด้วยกันครับเกี่ยวก้อยกันไปเนาะครับ ให้บรรลุเป้าหมายนะครับ ครับคุณธีรวุฒิครับ สบายดีครับสบายดีทุกท่านครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจครับขอบคุณหลายๆนะครับ ครับสบายดีครับสบายดีครับคุณปิ่นแก้วครับสบายดีครับ ประจำครับ สบายดีครับ เป็นกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจครับให้ทุกคนครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ ครับสบายดีครับสบายดีขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับที่แวะให้กำลังใจกันครับขอบคุณครับ ใกล้เที่ยงครับสบายดีครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 11 โมงแล้วครับ สบายดีสวัสดีทุกคนครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเพื่อนๆทุก user นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณที่ไม่ลืมกันนะครับ มารายงานตัวแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวต่อไปจะรายงานตัวเวลานี้แหละ ยายถุงเงินครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณถุงเงินครับ สวัสดีครับ สบายดีนะครับสบายดีครับทักทายเด้อครับขอบคุณหลายๆครับ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจกันครับขอบคุณมากนะครับ คุณชัยวัฒน์ครับสวัสดีครับ ทักทายครับสบายดีครับ คุณครับที่แวะเข้ามาให้กำลังใจครับขอบคุณครับขอบคุณครับ วันนี้ก็มารายงานตัว กับเพื่อนๆทุกท่านกับเพื่อนๆทุก user เด้อครับ ผมมีอย่างไรครับคิดฮอดพวกคิดฮอดคิดถึงครับ ถึงเพื่อนๆครับก็เลย มารายงานตัวครับผม คิดฮอดกันครับ เราเป็นเพื่อนกันครับเราจะเดินทางไปด้วยกันครับจับมือเกี่ยวก้อยไปด้วยกันให้ถึงจุดหมายเป้าหมายนะครับ ครับครับครับขอบคุณครับขอบคุณ สบายดีสุขทุกคนครับ แวะเวียนมาทักทายกันครับ ถึงทุกคนครับเพื่อนๆ น้องอายครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องอาย สวัสดีครับสวัสดีครับโอเคครับโอเค ทักทายสบายดีครับ ทักทายเด้อครับเดี๋ยว ทำธุระอยู่ ครับสวัสดีครับ ทักทายเด้อครับขออนุญาตก่อนครับ ครับผม